ความแห้ง
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาที่น้ำตกเหวนรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณทางเดินเข้าไปยังน้ำตกประมาณกิโลกว่าๆ ทางเดินสะดวกลาดปูนตลอดทาง ป่าไม้บริเวณทางเดินยังอุดมสมบูรณ์อยู่มาก เส้นทางการเดินของเราจะต้องผ่านลำธารขนาดใหญ่และขนาดเล็กหลายลำธาร เดินมาเรื่อยๆ เราจะพบกับจุดสกัดช้างป่า ไม่ให้เดินผ่านบริเวณน้ำตก ทางเดินของเราก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพภูมิประเทศ ในช่วง หนึ่งร้อย เมตรสุดท้าย เราจะลงบันไดที่ชันมากๆลงไปทางด้านล่าง เหนื่อยมากๆทั้งขาลงและขาขึ้น ไหนๆมาแล้วเราก็ต้องลงไปให้ถึงจุดชมวิว ในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายปลายทาง พบกับความงามที่ซ่อนอยู่ในผืนป่า เรามาดื่มด่ำความสวยงามของธรรมชาติกัน
เราไม่เบียดเบียนกันและกัน ต้นไม้งาม